ร้อนยิ่งกว่าอากาศเดือนเมษายนนะคะคงไม่พ้นอุณหภูมิการเมืองไทยค่ะโดยเฉพาะไทม์ไลน์สำคัญในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับตากันไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะพิจารณาคำร้องยุบพรรคก้าวไกลของกกต.หรือไม่หรือจะวินิจฉัยสั่งยุบพรรคเลยหรือไม่ค่ะโดยในทุกวันพุธเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาวาระต่างๆนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้ตีกลับให้กกต.นั้นไปดำเนินการเรื่องเอกสารยุบพรรคก้าวไกลให้เรียบร้อยค่ะซึ่งกกต.ก็ได้ส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเรื่องนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้ออกมาตั้งข้อสังเกตค่ะว่าในวันพุธที่ สาม เมษายนนี้นะคะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง และในวันดังกล่าวนะคะอาจคาบเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องของกกต.กรณียุบพรรคก้าวไกลหรือไม่โดยคุณจตุพรเนี่ยมองว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะรับคำร้องคงพ่วงคำสั่งให้กรรมการบริหารพรรคหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อเปิดสภาในวันที่ สาม เมษายนแล้วกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลควรต้องรีบอภิปรายก่อนไม่เช่นนั้นอาจไม่ได้อภิปรายเลยคุณจตุพรยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเหตุการณ์ที่พรรคก้าวไกลจะยุบพรรคหรือไม่คงไม่จำเป็นให้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาช่วยเพราะกลไกอำนาจสามารถจัดการกันเองได้ โดยตัวอย่างพรรคไทยรักไทยในอดีตมีมากถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงยังไม่สามารถต้านทานการยุบพรรคได้และพรรคก้าวไกลมีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงคงยากจะรับมือไหวเช่นกันขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ไปให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนะคะยอมรับว่าจับตาวันพุธที่ สาม เมษายนนี้เหมือนกันค่ะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งออกมาอย่างไรโดยพรรคก้าวไกลยังคงยืนยันให้ศาลรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้ชี้แจงข้อกล่าวหาต่อสู้คดีอย่างไม่ควรที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดวันตัดสินในทันที โดยส่วนตัวคุณชัยธวัฒน์เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจยังไม่ตัดสินคดียุบพรรคก้าวไกลเร็วนักอาจเลยช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ไปหรืออาจเลยไปช่วงเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนก็เป็นไปได้โดยที่คุณชัยธวัฒน์ยอมรับว่าพรรคก้าวไกลเตรียมแถลงข่าวต่อสู้คดียุบพรรคอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้หลังผ่านวันหยุดยาวสงกรานต์ไปแล้วก็คงต้องตามลุ้นกันค่ะว่ากรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะคะจะได้มีโอกาสอภิปรายในสภาหรือไม่รวมทั้งพวกเขาจะได้มีโอกาสแถลงชี้แจงครั้งใหญ่ต่อคดียุบพรรคก้าวไกลหลังสงกรานต์หรือว่าสายเกินไปค่ะ